สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม กับทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียน ซึ่งสนับสนุนให้นักเรียนที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษา ดำเนินงานชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เน้นให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจตามแนวพระดำริ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เปิดโอกาสให้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจ มุ่งพัฒนาศักยภาพให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่รู้จักคิด วางแผน เชื่อมั่น และภาคภูมิใจในตนเอง พัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี และมีจิตอาสา ในชมรม To be Number One จัดกิจกรรมทั้งด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา กิจกรรมด้านทักษะการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ และการสร้างค่านิยมในกลุ่มเยาวชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรมเสียงตามสาย สาระดีๆ กับ To be Number One และบูรณาการร่วมกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด จัดกิจกรรมสุ่มตรวจปัสสาวะของกลุ่มเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ โดยปีนี้ไม่พบผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ได้ดำเนินงานตามแนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา อี คิว มีกิจกรรมสร้างสุขที่สมาชิกสนใจ ได้แก่การพับดอกไม้ใบเตย การพับริบบิ้นทำเหรียญโปรยทาน ถักเชือกจีน การพับกระดาษญี่ปุ่น การวาดภาพ การเล่นกีฬาสแต็ก และการประกอบหุ่นยนต์ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดพิษณุโลก ในปัจจุบันมีสมาชิก To be Number One อายุระหว่าง หกถึงยี่สิบห้า รวมกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษา สถานประกอบการ ชุมชน เรือนจำ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และในสำนักงานคุมประพฤติรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบห้า ชมรม ซึ่งในแต่ละชมรมมีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One รวม สองร้อยห้าสิบเก้า แห่ง ผลงานดีเด่นจังหวัดพิษณุโลก เป็นจังหวัด To be Number One พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่หนึ่ง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชมรม To be Number One บริษัทไทยแอโร่จำกัด โรงงานพิษณุโลก ได้รับรางวัลประเภทดีเด่นระดับภาคเหนือ โอกาสนี้พระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเคยติดยาเสพติด แต่ปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกยาเสพติด เพื่อให้มีกำลังใจและแนวทางในการปฏิบัติตน เพื่อเลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษอย่างถาวร ทั้งยังมีพระปฏิสันถานกับสมาชิกโครงการ To be Number One ของจังหวัดพิษณุโลกที่ไปเฝ้า จังหวัดพิษณุโลกมุ่งพัฒนาโครงการ To be Number One ภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลัก มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อน กำหนดให้โครงการ To be Number One เป็นนโยบายและวาระของจังหวัด มีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมสนับสนุน และมีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี หรือ To be Number One Idol
อดทนเรือแรงที่หนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งยา ขอเพียงความหวัง ที่จิตใจ อย่าหวั่นไหว นะนะนะ